มะละกอก่อนคุณนะมันเหลืองแห้งเลย โอ้ อืม
น่ะ ใต้ต้นเลยพุ่นน่ะ ปื๊ดผู้ มันโซนบ่ ถึงไหม
สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
บ่มีอย่างเลย สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
เช้านี้
เช้าวันอาทิตย์เนาะมือนี่เนาะ
วันอาทิตย์
ใครมาเนี่ยเนาะเมื่อวานแม่นบอกบอกเคนบอกแล้วมือที่สิบแปดเดือนเนาะ
นี่ หลายมือแล้ว
ถามพิษมือเห็นเพิ่นเด้งขึ้นมาเพิ่นถือหวยกันหะนะ ผู้ใดมาแน่งวดที่ผ่านมาแต่เช้านี่สติ๊กสิพาพี่น้องมาเก็บพริกจ้ะยังบ่ได้พาออกหาอยู่หากินทางใดเพราะว่าพริกมันสุกแดงเต็มต้นเลยเก็บสักพักแล้วจ้ะนี่ดิ
นี่ ไม่หลายแต่ได้วันนี้
ได้หลายเลยก็เลยว่าเออบอกเคนมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งออนโซนเม็ดพริกมันแดงเต็มต้นนึง
สติ๊กเก็บไล่มาจากทางหลังนู้น
ถูกดิ เบิ่งมันดกนี่ขาวๆนี่พริกเด้อพี่น้องนี่เม็ดขาวๆแบบนี้นี่เอิ้นว่าพริกพริกปีเนาะ
เม็ดใหญ่ๆอ้วนๆ
พี่บอกเคนมาถ่ายใกล้ๆพี่มุมพี่สติ๊กออนโซน นี่แหมมันแดงแหม
แดง
นี่แหมน่ะ ใต้ต้นเลยพุ่นน่ะ ปื๊ดผู้ มันโซนบ่ ถึงไหม บ่มีอย่างเลย ถ่ายพี่น้องมือใกล้ๆนี่สติ๊กสิเริ่มเก็บเม็ดจากแบบนี้ ส้มถึงแดง เปิดใต้ต้นแบบนี้จึงเห็น เม็ดนี่
อ้วนก็อ้วน
เม็ดนี่สติ๊กสิเอาไป บี้ทำพันธุ์ นี่
ขยายไว้
เห็นไหม เม็ดพริก
<laughs>
ต้นนี้ แหม หาเม็ดเต็มกำ ไปออมไปทางพุ่นบอกเคนไปอยู่ฝั่งพุ่น
เผ็ดขนาด
ว้ายเม็ดเดียวหูอื้อ
<laughs> อื้อแน่นอน ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ พริกเยอะนี่ ปลาสติ๊กเอิญบักเพชรเด้อพี่น้องอย่างงงเด้อ บักเพชรบักเพชรอยู่ มินิฮาร์ท เผ็ดจี๊ดจ๊าด
มีที่เท่าโปมืออยู่เลย
อืม นะ เปิดซอยนะบอกคือปึ๊บ
อืม อืม
แต่ละครัวเพิ่น
สะใจหายห่วงโลดรุ่นนี้
ไปเอาไป
นี่
ไหนให้ดิบ่เห็นเลยดิ
นี่ดิ นะ ข้างในนี่
เหมือนแปลงผักสลัดกับพี่น้องผมงาม
โอ้โอ้โอ้
ไม่แทงขาสติ๊ก ปาด ใช่
หมกขนาด
ปลูกแล้วเราก็ได้กินแบบนี้เลยเนาะ
แต่ละต้น
ไม่ได้ซื้อแล้ว พริกอันนี้ไปตำแจ่วแซ่บแซ่บด้วยจ้ะมันหอม
มันหอม มันเผ็ดสะใจหอมพอเนาะ
แม่น
เม็ดมันก็ใหญ่
อยู่ได้ละครัวเพิ่นอยู่ใส่ อ้าว เก็บพริกมันต้องระวังมันมีขั้วของมันอยู่บ่ซั่นแล้วมันสิหักทั้งกิ่งเนาะ
มันฉีก
มันฉีก
ต้นสูงขนาดนี้ต้นใหญ่ โอ้ <laughs> ยืนเกือบเท่าคนเลย
ไอ้เพิ่งดูนี่พี่น้อง ส่ำสติ๊กเลย ความสูง
ต้นหลัง
โจรขางเกงเลยมด มดอาละวาดมือนี่บอกเคนซักแถวมันฝนสิตกบอก
ฝนที่ตกหรือมันฮ้อนมันหาน้ำ
บอก
สอง
ได้ กลัวเพิ่น
เอารดน้ำนี่มันชุ่ม
รอมันแดงก่อนจะก็ได้ เรากินบ่ทันแบบนี้ เราตากแดดได้มันแดงเลย เอ็ด พริกแห้ง ซื้อกินเองเออเราปลูกกินเองมันปลอดสารเนี่ยเนาะ
นี่นี่เลย
พริกอย่าว่าบ่มีสารเด้อพี่น้อง
ข้าวหลามเขาก็พอได้กินเรื่อยๆ
นี่ สติ๊กสีเอาหัวนั่นไปดองอยู่
<laughs> งามบ่งามก็อย่ามันเอาไว้กินเองเนาะ
แม่ พริกนี่ตามตามตลาดเพิ่นว่าเพิ่นฉีดสารเร่งแดงเด้ เขาเพิ่น สติ๊กเบิ่งในหันเพิ่นว่าค่ะสิบผักที่ไอ้บิสังเกาะ สะสม สารพิษหนะ พริกนี่ติดอันดับหนึ่งเลยพริกแดงนี่ ป๊าดฉันดอก มันซ้อนอยู่เลยเนาะ โอ้ยต้อยเลย นี่แต่เม็ดพริกไง
กินประวัติบ่ไหว
ทุบโคนใส่เต ขี้งัวกับ เมื่อวานนี่สติ๊กไปตักเอาไอ้นั่น ที่บอกเคนเผาถ่านนะพี่น้อง
อืม
ขี้เถ้าอะนะ
ที่เท่าในเตาถ่าน
นั่นแหละเอามาโรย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 
แต่ละต้นลึกเนาะ
อืม
นี่ ต้นนี้ก็ได้
ยังเต็มอยู่เผื่อเก็บทั่วเบิดนี่ เอาเดี๋ยวสาวติ๊กเก็บก่อนเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเก็บผลผลิตอีกอย่างหนึ่ง
ใช้เวลาอีกสักพักพุ่นนะอ้อมไปพวก แดงเต็มอยู่เลย
ผลผลิตอีกหนึ่งอย่างพี่น้อง นั่นก็คือ ขมิ้นแกงปลูกไว้ในกระถางมันไอ้นั่นเลย
กระถางไว้
ปลูกกระถางมัน มันก่อยเลยค่ะนะ
นาน ต้นมันนะนี่มันเลย
นั่นแหละก็เลยว่าสิถอนเก็บไว้เลยกะสิเอาปลูกใหม่
นี่ไงเอาก็
ยานะ
ต้องปล่อยให้ก่อยอีหลีเนาะเขาจะนั่นได้
แมน
ได้หัว
จับเอาหันมาทางพี่ดู นั่นแหละ
ต้นเดียวนั่นนี่เนาะ
ต้นเดียว
นี่ดิต้นเดียวนึง
สิได้หัว
มา มาเบิ่งหัวแบบนี้ น่าสิหลายทำได้
บ่มี
โอ้ยมันเป็นลูกอยู่ข้างล่างนี้
ตกลงมันขมิ้นหรือมันกระชายนี่
นั่นแหละสิ
มันคืออะไรอ่ะ แต่ว่าเข้าใจว่าขมิ้นมันกระชายบ่บ่เคน เป็นหัวแบบนี้ ยิกเบิ่งหัวมึงดู หัวบนผุน
อืม
ขมิ้นเนาะ
ขมิ้น ขมิ้น นี่ดิ
มันคือลงแบบนี้
นี่ดิ
อ่ะเป็นพวงแบบนี้เฉยเลยขมิ้นแกงได้นี่ได
ขมิ้นนี่ดิ
นี่เด้ เออ
นี่ดิ
นั่นน่ะ
เหลืองอย่างนี้ดิ <laughs> นี่
คือลงหัวในนี่สบัดนี้ เป็นเหมือนกระชายเลย อืมหอม ตุ้มๆมันก็หอมเด้อหอมขมิ้นเออขมิ้นนะเด้
เอ๊ะขมิ้น
ไง
นี่พวงนึง
เป็นพวงแบบนี้เลย
นี่เป็นลูกเพิ่น
เออปลูกใส่กระถาง
ใส่กระถางก็จะประมาณนี้แหละ
นี่แหละ นะไอแบบนี้เอาไว้กินเดี๋ยวหัวมันอะฝังไว้อีกหัวแบบนี้ เบิ่งดูโอเคเอามาเบิ่งด้วยนี่ ปลูกไว้หลายอยู่ด้วยจ้ะสติ๊กเอามาจากกระบี่เก็บไว้แล้วก็ปลูกไว้หลายอยู่ ยังไม่ได้ถอนอยู่ทางผูทางก๊อกน้ำผู
อืมหลาย
เด้
นี่ดิ
เออแปลกดีเนาะ
<laughs>
มันเป็นพวงมันปกติสติ๊กกับคุดบ่อยมันจะแม่นมันจะเป็นแบบนี้
มันจะเป็นแง่งแบบนี้ แต่ถ้ามันมันลงลึกอะสติ๊กมันจะเป็นพวงแบบนี้เอาประจากนะ
บอก สิแม่นเนาะ
แต่มันจะเกิดมาเป็นหัวแบบนี้แบบ หรือไม่สิบลูกคือกัน
อ้าว เอามาทะเลาะกันอย่างตรงนี้ล่ะ
นี่คิดว่ามันจะเป็นนี่แง่งลงมาแบบนี้
นั่นแหละ
เหลืองค่าขนาดเด้อนี่
ขมิ้นแกง อ่ะไปไปหาเก็บมังหุงซุกแบบนี้มีบ่มังหุงเหิม
ของกินเพียบเลย
บอเอาใส่ในนี้ก็ได้เดี๋ยวสติ๊กสิไปล่างอยู่พริกนี่ นั่นน่ะมันหักอีกอันนึงน่ะ อืมอ่ะ อ่ะเอา โอเคเอานี่ไปรวมหมู่มันดูน้ำมือสติ๊กนี่
เป็นลูกมันคู่หัวมันน้อยนี่
อืม
ไป
พี่น้องจ๋าสติ๊ก แม่ระดาเอามะเขือเทศหน่วยใหญ่ๆเมืองนอกมาให้ปลูก จักมันเป็นอย่างน้องบอกเคนมันตายเนาะ
เป็นโรค
เป็นโรคใบมันเริ่มไอ้นั่น
เปื่อย
แห้งๆเปื่อยๆแล้วก็ตายติ๊กอยู่สองต้นสามต้นนี่
เชื้อรา น่าจะเป็นเชื้อราลง
เดี๋ยวมาลุ้นกัน
ก็จะเหลือจากต้น เก็บมาหุ้งก่อน เก็บมะละกอก่อนคุณดอกมันเหลืองแห้งเลย โอ้ อืม นี่
โอ้โหมาขอสักรูปเดี๋ยวดู ปักใหญ่เลยหวานหวาน
ใหญ่ขนาด แซ่บยำเลย
คนว่ามันหนาแรงน้ำแหละ
หน่วยนี้เห็นเอาไว้ก่อนบะ
จักแล้วบอกเคนก็เบิ่งเอาว่ามันระดับใดแหละ
มันอ่อนกว่าตัวนี้น้อยนึงแต่บอกเคนเก็บไว้ลูกนึงจากต้นเขาหนูบักใหญ่คือกัน
อ๋อบอกเคนเก็บมือก่อนนะเนาะ
นี่
ดูนะ
มันคือเด็ดแต่ว่ามัน
ตกทุกต้นเลยเด้อผม
มันร้อนมากๆค่ะใกล้เดือน
เมษา
เมษาโอเคจะกระดาษมาห่อ
เออแม่นควม
ห่อห่อห่อเพราะว่าแสงมาแบบนี้มันทำให้ผิวเสีย
อืมมันอย่างก็ตามหนานี่ค่ะมันถ้าโดนแดดมากๆอ่ะมันจะเอ็ดให้
ต้องห่อ นี่สิ
มันเสีย
นี่งามงาม
ผิวเสียคุณนะ หน่วยหนึ่งบอกเคนเอามาให้พี่น้องเบิ่งที่บอกเคนเก็บไว้ค่ะบอกเคนไปเอาหมกหุ่งมาให้พี่น้องเบิ่งสติ๊กจะอ้าง
นี่
ผักสลัดสติ๊กปลูกใส่กระถางต้นนึงพี่น้อง ป๊าด เต็มกระถางเลยผูกโกเดียวเดี๋ยวแล้วกันกำลังแตกขึ้นมาอีกนี่ ปลูกใส่กระถางเลยนี่ งามคักงามแน่ นะ อันนี้สติ๊กเด็ดกิ่งแก่มันออกเอาไว้ที่กิ่งอ่อนๆมันเพราะว่ามันแน่นเกิน โอ
นี่เลย้
เก็บไว้จังมือและมือก่อน
เมื่อก่อน
คุณน่ะ
นี่เก็บ เนี่ยมันเริ่มเป็นแบบนี้โอเคก็จะเก็บ ใส่ตู้ไว้นี่มันก็จะเป็นแบบนี้
ผ่านมาหนึ่งวัน เออ
สีมันสวยๆ
คุณน่ะ
แล้วมันก็หวานพร้อมบ่ต้องให้มันสุกแบบนี้คาต้นฮะนะ
แม่น
มันหวาน
หวานอีหลีแหละ
ฟักใหญ่แต่ละหน่วย
ของหูยามนี่ เพิ่นว่าถ้าถ้าหน้าถ้าหน้าฝนอ่ะมันมันสิอมน้ำฝนเข้าไปมันสิ
ใช่จืด
หวานบ่แห้งมันจะจืดๆแต่หน้าเนี่ยคือแบบ
อืมแม่ หวานหวานแห้ง
หวานมาก ผ่ายามใดก็เบิดช่วงนี้ค่ะมือก่อนค่ะก็หน่วยรุ่นนี้แหละ
ๆมาจะ แม่
เซ็ต กินรัวๆจะช่วงนี้
ใส่กระมังเลย ผลไม้ที่เรา ปลูก
แม่นแต่ข้อก็กำลังออกดอกเด้อพี่น้องเนี่ยแต่มันสิเป็นหมากทำใดบ่รู้นี่ค่ะ เป็นหมากเตรียมสั่งเด้อ
หน่วยใหญ่ขนาด
ผลผลิตเฮาก็แบบนี้แหละ
ไม่ได้ชื่อเลยตลาด หลายบาทอยู่ได้เนาะ
โอ้ยี่สิบจักอยู่บ่อยู่หน่วยรุ่นนี่แต่ติ๊กเห็นสิบบาทหน่วยน้อยๆนี่
นี่สุกไปพร้อม นี่
มันหวานพร้อม
ยังหวาน
ปลอดสารล้านเปอร์เซ็นต์อีกเฮาบ่ได้ เฮาปลูกในดิน
ธรรมชาติ
อ้อมที่เฮาไว้นี่พุ่นนะ ผู้ใดกายกับออนซอนมึงหุงบ่ได้มีแค่นี้เด้พี่น้องทางพุ่นอีก
อ้อม
เยอะแยะ
หาสิลงไว้อีกอยู่ยามฝนมา
เพราะมื้อนี้เป็นหนาวๆลมๆแล้วก็ยังบ่มีแดด
ยังบ่มี
ตอนนี้สติ๊กถ่ายคลิปนี่สิบแปดโมงพี่น้องยังบ่เห็นแดดเลยนี่
ยังบ่เห็นแดดเลย
เออปุ่งพริกเนี่ยออนซอนดีได้เนี่ยบ่เคเอาไปวางก่อนไป
ก็ เขียนที่รุดแล้ว
<laughs> หน่วยละสองโลอยู่บ่บุสติ๊กเก็บเม็ดแดงไปแหละพวก ถ้าอยากกินกับพวกแหนมพวกอย่างนี้ก็มาเก็บเอาอ่อนปานกลางจะหอมแซ่บ นะผักสลัดก็ได้ พู เต็มเลย มีทุกอย่างต้นหงต้นหอมผักชี ชะอมเบิ่งยอดผู้กินน้ำบทันสติ๊กเก็บไปแกงใส่หน่อไม้เออกินกับแกงหน่อไม้ก็ตัดเอาเลย เอาใบออกเลยเป็นบางต้นต้นนี้ยัง เดี๋ยวตัดยอดมันก่อนค่อยลิใบมันจ้ะผู้ยอดดูบวบเลย ถามว่าหนาเนี่ยมันแพงเราเด้อมันหากินยากเลยแต่ว่าปีนี้บุอึด มีผักขาหรือชะอมเขา กินเยอะแยะเลยปีนี้ค่ะ อืม อันนี้กระเทียมกับผักอีตู เนาะ สติ๊ก ตัด ให้บอกเคนมาตัดอันนี้ออก ให้มันต่ำจะเบิ่งมันแตกใหม่ใบมะกรูดเต็มเลย ผักขาเขายอดอ้วบวบบอกเคนสติ๊กยังไม่ได้มาแต่งใบมัน หาเมนูกินกับเลยตัดยอดมาแล้วก็แต่งใบออก
มีบ่กี่ต้น
ก็จะแตก
กินบ่ทัน
แม่น ปีกายนี่ซื้อเพื่อเลยได้สิบบาทนับได้
นี่
เออเพิ่นมาจุ่มกันประมาณสามนิ้วโป้มือนี่
หน้านี่เห็นเนาะ
แม่นยอดน้อยๆนี่
น้อย
ผลงานผลบ่แม่นผลงาน ผล
ผลิต
ผลผลิตที่เราปลูกเองนี่แหละ
เปลี่ยนหาอย่างอื่นลงอีก
อ่า
ปลูกไปเรื่อยๆ
โอ้ยอยู่ทุ่งนาผมมีกระเทียมมีหอมแดงมีผักบุ้งแก้ว
มีหลายอย่างอยู่
ผักบุ้งแก้วพี่น้องขอมาว่าปลูกให้เบิ่งเนี่ยสติ๊กปลูกแล้วเด้อเดี๋ยวรอมันแตกต้นเป็นกอก่อนแล้วค่อย แล้วค่อยอันนี้
ขยาย
แล้วค่อยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
นะตอนนี้มันหาก็เริ่มแตกพะเยาะพะแยะ
ปลูกแบบปลูกเม็ดเนาะมาปลูกแก้วมีหลายวิธีด้วยเนาะปลูกด้วยต้นกับปลูกด้วยเม็ดเราที่ใช้บริการปลูกเม็ด
นี่แหละ แมน แมน ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ถ้าบอกนั่นเดี๋ยวค่อยเอาแบบต้นที่เพิ่นขายตามท้องตลาดนะมา
ต้น มาตัดราก
มามาชำเอา
มาชำเอา
ผักอยู่ในสวนเฮาเมื่อวานนี่ก็เก็บมะเขือบอกเคนก็เก็บมะเขือไปหลายเลย
เก็บไปหลายเลย
เก็บไปแกงกะทิเก็บไป
เก็บไปแกงตอนเย็น
กินกับป่นกับแจ่วมะเขือพริกผักทุกอย่างอันนี้มึงหุงเตี้ยมันรอชุดใหม่ก็
มันรอ
พันเตี้ยโดยเฉพาะ
มันรอ มันรอแต่มันเปลี่ยนยอดใหม่จ้ะ
มื้อนี้เราต้องไปเอาฟืนมาลงเตาได้บอกเคน
ใช่
อากาศบ่ฮ้อนดอกมือนี่เบิ่งสิเป็นอึมครึมเนาะ เอ้าเช้านี้ก็บ่มีหยังหลายจะพาพี่น้องมาเก็บผักเก็บหญ้ายังอย่างหนึงสาวติ๊กไปสำรวจแล้วยังว่าให้บ่าวเคนเก็บแต่เบิ่งเลยเนี่ยมันยังอ่อน
มาฮอย พาเหอะ พาเลาะสวน
ไอ้ดอก เม็ด
อ๋อ
ผักชีหนนะหรือหอมป้อมหนนะมันเบิ่งมันยังบ่แก่ปานไหนถ้าแก่เขาต้องถอนหนนะแต่มันยังเป็นแบบกึ่งสีเขียวเขียวอยู่ก็เลยว่าเอออย่าพึ่งละกัน
ที่ ใช่ชอบ สักหน่อยไปเลยเนาะ
จักหน่อยจักสี่ห้ามื้อประมาณนี้แหละ
สัก สี่ห้ามื้อไปเก็บ
ถอนแล้วก็เอาไปตากแห้งไว้แล้วเราก็เอาเม็ดมันมาปลูกต่อเพื่อทำพันธุ์จ้ะนั่นน่ะ
อืมหมุนเวียนหมุนเวียน
ต้นหอมป้อมหรือผักชีจ้ะ
หมุนเวียนไปเรื่อยๆแบบนี้
แม่นฮะดิชุดหนักก็ได้กินเลยฮะดิ
กินไปกินแล้วแล้วก็จะลงเพิ่มอีก
อย่าให้ขาด
ชุดนี้หมด ชุดนี้หมดก็ได้กินชุดใหม่ต่อเวียนไปเรื่อยๆเนาะ
แม่น ถึงเฮาสิบ่ได้ถึงกับขายแต่เฮาก็บ่ได้ซื้อหนนะ
ไม่ได้ซื้อมีกินตลอด
แม่นเอาลาพี่น้องแล้วจ้ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเลาะหาอยู่ฮะกินทางไหนมื้อนี่ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ
ครับผมเอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า